หวัดดีเจ้า ป้าดาวจะพามาแกงบวบเหลี่ยมเนาะบะน้อยอะเจ้า เอาแกงใส่ป่าเนาะ ข้างนี้เอาแกงใส่ป่าเจ้า สั่งซื้อมาเนาะได้กินละปีนี้ ยาวขนาดเลย ต้องหักออกทั้งปลายมาหันเนาะ ไปเจ้าป้าดาวจะเอาป่าไปแกงแล้วก็อันตัดอันบวบเหลี่ยมก่อนเนาะแกงบวบเหลี่ยมใส่ป่าเจ้าอ๋อปีไหนเมินแล้วนะไปได้กินเจ้ากำลังได้กินปีนี้บวบเหลี่ยมไหมสั่งซื้อจากอันล้านไทยมาเนาะสวนผักไทยที่เคยซื้อทุกปีนั่นแหละป้าดาวขอเอาป่าลงแกงก่อนเนาะเพราะว่าอันป่ามันตัวใหญ่เจ้าเดี๋ยวเอาบวบใส่ทีหลังก็ได้ป่าเนื้อซ้ายอะเจ้าเนี่ยตัดสามสามสามท่อนเนาะเพราะมันตัวใหญ่แกงปลากันเจ้าอีกอะทำกับข้าวหมูไปเวียนมานะเจ้าเนาะวันนี้ยังแค้นหน่อยได้กินบวบเหลี่ยมเจ้าวันนี้ได้กินแกงบวบเหลี่ยมเนาะมาเนอะเจ้าใครอยากกินแกงบวบเหลี่ยมมากินบ้านป้าดาวนี่เนอะโอ้ปาได้กินเมินแล้วนะแกงทุกครั้งอันนั้นมันเป็นบวบหอมบวบบวบแกงสั้นๆนะเจ้าอันนี้ยาวขนาดนะเจ้าของเป็นตัดตั้งหางมันออกเนาะควันมันเนี่ยเพราะว่ามันอันเอาใส่ในกล่องมาบ่ได้กับมันยาวเกินป้าดาวสั่งซื้อมาห้ากิโลอ่ะได้หลายลูกเหมือนกันก็เดี๋ยวก็เอาไว้แกงลงคลิปเนาะว่าปีไหนจะจะได้สั่งสักครั้งหนึ่งมันบ่มีจะมีกินหน้านี่แหละเจ้าเป็นบางสวนเนาะบางสวนก็บ่มี <coughs> เขาซื้อกับสวนยังแค่น้อยมันบ่ต้องเสียภาษีอีนี่เปิ่นมาเอาภาษีเนาะเพราะว่าเคยซื้อเป็นประจำของเปิ่นอีกอะ เปิดไปได้นับอันนับได้นับเอาว่าเจ้าคนป่วนทำสวนไหนจะค่าส่งค่าไปรษณีย์หมอเฮาต้องเสียเองอ่ะ เปิดก็ก้องเห็นใจอ่ะเนาะ แถมมาในนั่นอ่ะ เจ้าของสวนนี่เป็นใจดี สั่งพริกใส่ใบกะเพราใบโหระพาอย่างร้านเนี่ยเจ้าสวนนี่แหละ กำเดียวป้าดาวขอตักเอาป่าออกก่อนเนาะ กำเดียวมันจะเละเจ้าเพราะว่ากัน บวบเหลี่ยมมันมันเยอะกำเดียวเวลาเขาคนน่ะป่ามันจะเละ ป่านี่เวลาเละแล้วนะก้างมันจะเยอะเจ้าเนี่ย ป่าชายแดงเนี่ย อ้าวทีนี้ป้าดาวก็จะเอาบวบใส่เลยอนุญาตใจมือเนาะเป็นอย่างอ่ะป้าดาวกินคนเดียวแกงหม้อนี่ บวบเหลี่ยมบวบเหลี่ยม แกงหม้อนี่กินคนเดียวเจ้า บวบสามลูกนั่นแหละ กำเดียวถ้ามันหมดก็แกงเห็นไหมเจ้า ก็ประมาณสามถ้วยนะ สามถ้วยใหญ่ๆนะ <coughs> จะไปเอาข้าวเยอะก็เจ้า เอาข้าวน้อยๆ มาเต็มหม้อได้เจ้าเนี่ยสามลูก ป้าดาวต้องปอกเอาเนี่ย ปอกเอาปอกเอาอีกอะ เปิ่นเอาใบอันแมงลักแถมมาฮื้อนี่เหรอ <laughs> เอาแมงลักแถมมาฮื้อเอาใส่แกงน่ะเนาะ อันในตู้เย็นทั้งก็มีน่ะแมงลักอะที่ป้าดาวอันเอานอกน้ำไว้นั่นนะอันนี้ผมเก็บสดๆมาฮื้อเนาะหอมหอม หอมมากมาก แกงใส่ปลาเนื้อทรายเนาะ ปลาแดงอะเจ้า แกงบวบนี่กินกับข้าวสวยก็อร่อยนะ ใบแมงลักใส่เลยเจ้ากำเดียวเผื่ออันบวบมันสุกเนาะ ผงชูรสก็แล้วแต่ชอบเจ้า ใส่เยอะก็ใส่น้อยก็ให้ก็ หอมใบอันแมงลักเนาะ นี่เราเจ้าถ้าบัดตักป่าออกกันเนี่ยพอป้าดาวก้นไว้แล้วขล่างขล่างนี่เนาะ ก็เดี๋ยวป่ามันก็จะเละ ทีนี้ก็กลางมันก็จะลุดในอันในหม้อแกงนี่ก็ทีนี้ก็เขาก็กินข้าวเนี่ยโอ้มาใช่กะกลางป่าเจ้า ซิมดูแล้ว จางหยังจางเกลือเหียกันนี่ ความเผ็ดพอดีละจะลำจะลำ จางเกลือเจ้าเอาเกลือใส่ ป้าดาวชอบกินเกลือ ใจอัน พริกแดงสดอะเจ้าตำใส่เนี่ย พริกแดงสดผมถ้ากลัวว่ามันจะบะเผ็ดอะนะ เจ้า นี่บวบมันก็จะสุกแล้วเนาะ เอาป่าใส่เลย นี่แล้วเจ้า อืม น่ากิน ทำกันดูเนาะ แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงบวบเหลี่ยมใส่ป่าเนื้อทราย ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อ จำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ